ใช่ค่ะ การนวดหน้าเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าเราแข็งแรงค่ะ ซึ่งโปรจิ๊บมีอยู่ในคอร์สสอนนวดหน้าตัวเองนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนวิธีการดูแลบำรุงผิวหน้าตัวเอง และอยากให้หน้าเราเด็ก โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยง ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ เราใช้เทคนิคครีมแล้วก็มือเรา มีเหนียงใต้คางนะ เอาข้อนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วขยับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆขยับออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามจุด จุดที่หนึ่งตรงกลาง จุดที่สองขยับออกมา จุดที่สามตรงนี้ ใต้แนวขากรรไกรนะคะ เนี่ยค่ะ ห้ารอบค่ะ นะคะ ข้อตรงนี้ค่ะ รีดดันขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้านวดทุกวันมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราออกกำลังกายหนักมากเกินไปค่ะ